เอาล่ะต้อนรับทุกคนสู่ Awake ครับนี่คือค่ำคืนของวันที่สี่ต่อจาก part ที่แล้วเลยดีกว่า และนี่คือ map ที่มีชื่อว่า GEF เรามาดูกันว่าพี่โอจะไปได้ถึงเมื่อไหร่ ได้กี่คืนจะอยู่ได้กี่คืนหรือคืนนี้อยากได้กี่ครั้งไหนว่ากันมาตอนนี้กระสุนมีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยสิบห้าอุ้ยอันนี้ศูนย์เลยว่ะ โหลดโหลดให้เต็มก่อน เออโจมตีมา ไอ้เจ้าลูกชิ้นปวกหกสองอันนี้ reload ไว้ก่อน เอาล่ะอย่างน้อยมีเท่าไหร่หก สามสิบแปด สิบแปดกับห้า ยี่สิบสามนัดยัดเข้าหน้ามันเต็มที่ พร้อมเต็มทุกเต็มทุกอัน มา เองจะมาเมื่อไหร่เองก็มามา หวัดดีเพื่อนฝูง ไม่เอาก็ได้วะ นี่ ประตูเขาให้เคาะยิงทิ้งเลยดีกว่านี่เนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อันนี้คือจะปิดเลยใช่ไหม ปิดตายไม่ให้ออกหวัดดีท่านผู้เจริญ เอาละครับ พี่โอกำลังอยู่ในแมปเฟฟนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe พี่โอด้วย YouTube Awake ช่วงนี้หลายๆคนเปิดเรียนแล้วนะครับเล่นให้เป็นเวลานะตัวเองอย่านอนดึกเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวไอ้เฟฟมาหลอก หวัดดีเจ้าปวก ลูกชิ้นปวกนี่เอง ยังไม่เจอบอสมันบอสมันไปไหนไม่รู้ล่ะ เสียงยังเงียบอยู่ ท่าทางจะไปธุระ มีธุระที่อื่นใช่ไหม คนเล่นอยู่ประมาณเท่าไหร่หกคน ตรงที่เราอยู่มีสามแสดงว่าอีกที่หนึ่งต้องมีอีกสามคนที่เหลืออยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนสิตัว ของฉันเพียบเลยนะบอกให้ โดยเฉพาะใต้บันไดโรงพยาบาลบอกได้เลยว่าเพียบ อ๋อ มันจะกัดเข้ามาได้ไหมเนี่ยไม้หนาขนาดนี้ แม่ ตอกซะแน่นเชีย ตอกเหมือนแบบที่บ้านทำธุรกิจค้าไม้ วันที่สี่ อยู่อย่างสบายใจมาก นี่ต้นหลิวผมแดงแล้วก็นี่ใครเนี่ย four สองสองห้า ไม่น่าจะรู้จักช่องพี่โอถ้ารู้จักก็ทักมาด้วยแล้วกันโอเค รอแป๊บหนึ่ง อ้าววันที่ห้าแล้วจ้า มากันได้ไกลเดี๋ยวต้นหลิวใจเย็นๆ ตัวเอง ไม่รอให้สว่างเหรอ เฮ้ย มันจะไม่กัดใช่ไหมล่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม โอ้ ดูทรงมันคงกัดอยู่แถวๆนี้แหละ เฮ้ยเสียงอะไรวะ มันกัดอยู่ตรงนู้นแหละตัวเอง จริงๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเสบียงพี่โอสบายนะ แต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยไม่รู้นะ จะสบายไหมไม่รู้ ตรงนี้เป็นไงบ้างเปื่อยไหม ขอแวะไปดูหน่อยไหม หวัดดีท่านผู้เจริญ โอ้เพียบเลยโอ้ยอยู่นี่ หวัดดีจ้าเอ๋แอะแอะ นี่แน่ยิงเข้าหน้า เจ็บไหมล่ะ เจ็บปวดรวดร้าวไหมตัวเองเฮ้ย นี่แกจะขังตัวเองไว้ในนี้เลยเนี่ย หวัดดี นี่แน่ตาแดงแล้วยังไม่เจียม วันที่ห้าแล้วนะ จะไม่ออกไป เอาของกันหน่อยเลยไงฮะ ตาแดงแล้วมาจอจอแบบนี้แหละตัวเอง อยู่ข้างบนไว้ข้างหลังก็มีเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมา เดี๋ยวเจ้าเบคอน นายอย่าพึ่ง เฮ้ย ปุ้งก็ให้หนึ่ง สองดอก สองดอกแล้วบอก bye bye อีกสองดอกพอดี หวัดดีท่านผู้เจริญ เอาล่ะครับแจ๋วเลยทีเดียวเฮ้ยไอตัวนั้นมาว่ะ เฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกัน โอ้ เฮ้ยมันเข้าบ้านได้แล้วนะ เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ ปะโทเอ้ย เองต้องไปฟาร์มของแล้วมั้งอย่างนี้โอ้โห ลูกชิ้นเพียบ โอ้โห นี่แหละหนึ่ง อีกดอกเป็นไงอีกดอกแล้วบอก bye bye นี่ เดี๋ยวต้องไปเติมกระสุนกันแล้วนะตัวเอง เดี๋ยวงงละ ตอนนี้รู้สึกว่า ชีวีไม่ค่อยปลอดภัย เอาละเหลือแค่หนึ่งด้วยเปลี่ยนปุ๊บ มีกระสุนเพิ่มไหม อุ๊ยอะไรอะช็อกโกแลตช็อกโกแลตมิสเตอร์บีทเอาไม่ได้อันนี้ โอ้โห มันเยอะวะ หวัดดีชาวบ้าน ชาวบ้านหัวลูกชิ้นมา มาแฉลงนี่แหละฟาดเข้าให้นี่ อุ๊ยอันนั้นอะไรอะ ช็อกโกแลตวะ ไม่มีอะไร ตรงนี้มีอะไรสวัสดีท่านผู้เจริญ ไม่เอาดีกว่าไม่มีอะไร มันมีแค่เครื่องดื่มชูกำลัง เฮ้ย นี่แน่ท่านผู้เจริญ พัวเอาให้จริงๆยิงดอกเดียวก็พอเนี่ย โอ้โห แย่ละพุ่มแย่ ตรงนี้ไม่มีแล้วปึ๊บทิ้งไปเลย ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ตรงนี้มีอะไรไหมโอ้โหไม่มีของเลยอะ จะรอดไหมล่ะเนี่ย อุ้ยตรงนี้ของเยอะว่ะเฮ้ยมีกระสุนด้วย หวัดดีท่านผู้เจริญ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว โป้งก็ให้หนึ่ง สองก็ให้มา หวัดดีครับพี่ นี่แหละหนึ่งหน้าเบี้ยวไปแล้วทีหนึ่งอ้าวเฮ้ย อ่ะยิงแตกเลยกัน ไม่ต้องรอละอ่ะ โอเคจริงๆมีปืนแค่กระบอกเดียวก็เหลือแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ต้องคอยอัพครับอัพ อัพเกรดตัวเอง โอ้อันนี้ไม่ไหวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่อันนี้มันก็มีนี่นะ มันก็มีเครื่องดื่มชูกำลังโอเค เครื่องดื่มชูกำลังก็ใช้สิครับรออะไร โอ้โหมันเพียบเลยว่ะ โหนั้นโห เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพระอาทิตย์กำลังตกอ่ะเดี๋ยววิ่งนะครับตอนนี้โกยโกยแนบเลยตอนนี้ว้า โกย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  เดี๋ยว ไม่ใช่ที่ปลอดภัยละ เอาล่ะนี่คือวันที่ห้าครับทุกคน มีกระสุนอีกไหมอ่ะ ไม่มีแล้วไง บ้าบอนะจอจี้ โอเคหวัดดี นายยังรอดนะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวค้อนไม่มี นายจะช่วยตอกได้ไหมล่ะ โอเคหวัดดีสาวผมแดงยัดกระสุนก่อน เพื่อการใช้ที่แบบ ไม่ฝืดเคือง อย่างน้อยตอนนี้มีเท่าไหร่สิบสอง สิบสองกับสี่เป็นสิบหกโอเค ได้เลยเฮ้ยใจเย็น เราจะรอดคืนวันที่ห้ากันไหมอ้าวตอนนี้มีสมาชิกมาเพิ่มครับ จัดว่าแจ๋วเลยทีเดียว เอาล่ะพี่โอปืนโหด ไหน มา จ่อๆเงี้ยเดี๋ยวจะยิงยัดหน้าเอาให้เลยบอกให้ ตอนนี้เลือดยังสบายๆอยู่ ตังมีเก้าสิบสองบาท ดีมากเบคอนนายเป็นช่างไม้ช่างไม้ประจำกลุ่ม เอาล่ะโจมตีแล้วตัวเอง ยังนิ่งๆก่อนใจเย็นโอ้โหเฮ้ยหลุดมาได้ไงเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนหลุดมาตรงไหนวะเนี่ย ปึ๊บ อ่าโอเคไม่เป็นไร หลุดมาได้ไงปล่อยหลุดเลยไงตัวเอง ฮัลโหลหวัดดี หวัดดีนี่แน่ ยิงให้ตาแดงเลยทีเดียว โอเค นี่แน่เอาให้แตก แจกอีกดอกหนึ่งนี่ หมดตูดเหลือสิบเอ็ดนัด สิบเอ็ดช็อตสุดท้าย final ผ่านคืนที่ห้าไปด้วยกันนะ สหาย เราจะ survive กันถึงอาทิตย์หนึ่งให้ได้ ถึงเจ็ดวันให้ได้หรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่เจอตัวใหญ่ คิดว่าเดี๋ยวมันคงมาแล้วล่ะ คืนต่อไปมันน่าจะมา เฮ้ย ห้าวเหลือเกินเธอโคตรห้าว โคตรห้าวอ่ะ เดี๋ยว แม่สาวผมแดงห้าวไปละ ห้าวเป้งจริง โอ้โหแม่ลูกสาวกำนันหรือเปล่าเนี่ย โคตรโหด เอาสิ เฮ้ย เอ้ย โอ้โหดขนาดนี้เหรอ เดี๋ยว ลูกสาวกำนันใจเย็น เลือดเธอจะหมดแล้ว โอ้โห โคตรโหด โหดไป รู้จักหลบหน่อยก็ดีนะ อยู่ไหนวะเนี่ย มองไม่ค่อยเห็น โอ้โห นี่ยิงเล่นเลยไงเนี่ย นี่บ้านเป็นอะไรเนี่ย ขายปืนเหรอ โอ้โห โอ้โห โหดจริง โอ้โหมันอยู่บนหลังคาทุกคน อะไรกันวะเนี่ย วันที่หกแล้ว โอ้โห เอาละผ่านค่ำคืน ค่ำคืนนี้ผ่านไปได้ เดี๋ยว อู้สี่สิบแปดนัด โอ้ยแจ๋วเลยอะ มา เอาละวันที่หกแล้วครับทุกคน สุดยอดไปเลย จัดว่าแจ่ม เฮ้ย ใจเย็น สหาย เดี๋ยวพี่ยิงเองอยู่ไหน ยิงทะลุเลยเป็น City Hunter นี่แน่ โอเค วันที่หกเรียบร้อยครับ เอาล่ะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวพี่โอตัดคลิปจบตรงนี้ก่อนดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเข้าสู่วันที่หกแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่ม part หน้ากัน สำหรับใครที่ชอบนะครับ เดี๋ยวพี่โอแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้พี่โอเดือดมาก โอ้โห เป็นจอห์นวิก สุดเดือด เอาล่ะ โอเค ทุกคนไปก่อนดีกว่า ช่วงนี้ปิดเทอม เอ้ย ไม่ใช่ปิดเทอม ปิดเทอมหมดแล้วไม่มี ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ก็เล่นเกมให้เป็นเวลา อย่าเล่นเยอะเกินไปนะครับ รู้เรื่องนะ ทุกคนตั้งใจเรียนหน่อย เดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วง พ่อแม่จะได้ไม่ดุนะครับ โอเควันนี้ทุกคนเก็บตังค์ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามาต่อ part part ต่อไปกัน ในค่ำคืนของวันที่หกจะเป็นยังไง ติดตามนะจ๊ะ คลิปนี้ไปก่อนละ สวัสดีครับ